สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ TAI Smart Arbitration Course นะครับ เป็นบทเรียนการเรียนรู้เกี่ยวกับอนุญาโตตุลาการผ่านทางระบบออนไลน์นะครับ ตอนนี้เรามาพบกันเป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านจำได้ใน EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 3 นะครับ เราคุยกันถึงวิธีคิดนะครับ ว่าถ้าเกิดจะร่างข้อสัญญาระงับข้อพิพาทหรือข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการก็แล้วแต่นะครับ จะมีกระบวนการคิดมีขั้นตอนมีปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงเนี่ยอย่างไรบ้างนะครับ เราก็ได้เรียนรู้กันไปทุกแง่ทุกมุมในแง่ของหลักการแล้วนะครับ ใน EP ที่ 4 กับ EP ที่ 5 นะครับ เราตั้งชื่อว่า บทเรียนจากข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการ ของจริงนะครับ ฉบับภาษาไทยนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าใน EP ที่ 4 กับ EP ที่ 5 นะครับ เราจะเอา ตัวอย่าง ที่เป็นบทเรียนจากข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการหลายๆสัญญา ในหลายๆข้อพิพาท ที่เข้ามาสู่สถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมหรือ TAI ของเรานะครับ ว่าจากประสบการณ์จากบทเรียนที่เราพบเห็นมาเนี่ย มันมีข้อสัญญาบางข้อหรือหลายข้อนะครับ มีข้อน่าสังเกตอย่างไรบ้าง หรือว่ามีข้อที่ควรจะปรับปรุงให้มันดีขึ้น ให้มันมีความชัดเจนแล้วก็ไปใช้เอาไปปฏิบัติได้ง่ายเนี่ย ได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาสาระที่สำคัญของ EP ที่ 4 กับ EP ที่ 5 นะครับ ซึ่งบทเรียนแบบนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยก็จะหาเรียนกันยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เราเอาจากของจริงที่ เป็นสัญญาที่มีการทำกันขึ้นมานะครับ ซึ่งเมื่อท่านดูต่อไปเนี่ยจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยก็แทบไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ ว่ามันก็ข้อสัญญาที่มีการยกร่างมีการเจรจากันแล้วเนี่ยปรากฏว่าก็ยังมีหลายๆข้อสัญญานะครับที่ มีข้อน่าสังเกตหรือแม้กระทั่งมีปัญหาในการปฏิบัตินะครับ เรามาดูจากตัวอย่างที่ 1 กันก่อนนะครับ ตัวอย่างที่1เนี่ย ในตัวข้อสัญญาก่อนนะครับ ก็จะบอกว่าคู่สัญญาตกลงกันว่า หากมีข้อพิพาทขัดแย้ง รวมถึงการผิดสัญญาอันก่อให้เกิดความเสียหายกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่าย โดยไม่สามารถหาข้อยุติร่วมกันได้ คู่สัญญาตกลงให้อนุญาโตตุลาการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้วินิจฉัยนะครับ สำหรับข้อความตอนต้นเนี่ย จริงๆก็เป็นข้อความพื้นฐานข้อความเบสิกธรรมดานะครับที่ว่า ข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการ จำนวนมากหรือหลายๆข้อสัญญาเนี่ย ก็จะเริ่มต้นมาคล้ายๆกันเนี่ยนะครับว่า เวลาที่มีข้อพิพาทมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นนะครับ คู่สัญญาตกลงจะให้ใช้วิธีการระงับข้อพิพาทด้วยวิธีไหน โดยเฉพาะวิธีอนุญาโตตุลาการนะครับ แต่ว่าปัญหาของ ข้อสัญญาข้อนี้นะครับอาจจะเรียกเป็นข้อสังเกตก็ได้ก็คือว่า ส่วนที่เขียนด้วยข้อความสีแดงๆนะครับที่บอกว่า คู่สัญญาตกลงให้อนุญาโตตุลาการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้วินิจฉัยถูกไหมครับ ถ้าท่านอ่าน หรือว่าดูข้อความเนี่ย ปัญหาแล้วก็ข้อสังเกตประการหนึ่งที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับบางคนนะครับก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยเวลาบอกว่าให้อนุญาโตตุลาการเป็นผู้วินิจฉัย มันเหมือนก็จะบอกว่าให้ ใครสักคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่มาตัดสินชี้ขาด แต่ความจริงแล้วเนี่ยตัวคนที่เป็นอนุญาโตตุลาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานไหนหรือสถาบันไหนเนี่ยมันไม่มีตัวบุคคลโดยเฉพาะเจาะจงหรอกครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการจะพูดถึงนะครับ ก็ต้องการจะสื่อในแง่ของการที่ ดำเนินกระบวนพิจารณามากกว่าที่จะสื่อถึงตัวบุคคลที่เป็นคนวินิจฉัยชี้ขาดนะครับเพราะฉะนั้นในข้อสัญญาที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ว่าคู่สัญญาตกลงให้อนุญาโตตุลาการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้วินิจฉัยเนี่ยจริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่เป็นข้อความที่ พบเห็นกันบ่อยนักนะครับแล้วก็อาจจะเรียกได้ว่าไม่ได้เป็นข้อสัญญาที่ควรจะต้องเขียนอย่างนี้นะครับ ถามว่าถ้าเกิดเรา ตัวอย่างเมื่อสักครู่ ที่เป็นข้อสัญญาที่มีข้อสังเกตอย่างที่เรียนให้ทุกท่านทราบเนี่ยนะครับมาปรับปรุงแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นนะครับ ก็อาจจะแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงได้อย่างที่ปรากฏในข้อความที่เป็นตัวอักษรสีเขียวนะครับว่าจริงๆแล้วข้อความที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยให้มันไม่ยุ่งยากซับซ้อนแต่ว่าไม่เกิดปัญหาแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ อย่างง่ายดายนะครับก็อาจจะบอกเพียงแค่ว่า คู่สัญญาตกลงให้ระงับข้อพิพาท โดยวิธีอนุญาโตตุลาการ อันนี้ข้อแตกต่างจาก ตัวอย่างเมื่อสักครู่ก็คือว่า ข้อสัญญาที่เป็นข้อความใหม่เนี่ย มันมุ่งเน้น ถึงตัววิธีการมากกว่า ที่เป็นวิธีการอนุญาโตตุลาการ ที่จะใช้ในการระงับข้อพิพาทที่เกิดขึ้น แต่ว่าไม่ได้เจาะจงและมุ่งหมายถึงตัวคนนะครับที่จะมาเป็นคนวินิจฉัย เพียงแต่เป็นการตกลงกันให้ชัดแจ้งถึงวิธีการที่จะใช้ ว่าถ้าเกิดข้อพิพาทเกิดข้อขัดแย้งขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้ใช้วิธีการอนุญาโตตุลาการนี่แหละเป็นวิธีการในการระงับข้อพิพาท ที่อาจจะเกิดขึ้นตามสัญญาฉบับนี้นะครับ แต่ว่า ข้อความที่ เพิ่มเติมตามมานะครับ ถ้าท่านเทียบดูจากข้อความเดิมก็ได้ข้อความเดิมจะบอกแค่ว่าให้ตัวอนุญาโตตุลาการกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้วินิจฉัยถูกไหมครับ แต่ข้อความที่เราปรับปรุงใหม่เนี่ยก็จะบอกว่านอกจากตกลงเรื่องใช้วิธีการ อนุญาโตตุลาการแล้วนะครับ ยังมีข้อความขยายความให้ชัดเจนต่อไปอีกว่าไอ้กระบวนการอนุญาโตตุลาการ ที่คู่สัญญาตกลงเมื่อสักครู่เนี่ย ให้ใช้ตามข้อบังคับของสถาบันอนุญาโตตุลาการนะครับ แล้วตรงนี้ท่านจะเติมชื่อของสถาบันอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ท่านคิดว่าเหมาะสมหรือว่าพึงพอใจที่จะกำหนดไว้ในข้อสัญญาข้อนี้นะครับเพียงแต่ว่า ความหมายที่มันต่างไปก็คือว่า พอเราบอกว่าตามข้อบังคับ ของสถาบันอนุญาโตตุลาการสถาบันไหนก็แล้วแต่เนี่ย เรามุ่งเน้นไปที่วิธีพิจารณา มุ่งเน้นไปที่กระบวนการแล้วก็ขั้นตอนต่างๆ ที่คู่สัญญาจะต้อง ทำนะครับเมื่อมีข้อพิพาทเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนก็คือว่าต่างจาก ข้อสัญญาดั้งเดิมที่มุ่งเน้นถึงการหาตัวคนมาเป็นคนวินิจฉัยมากกว่า แต่ข้อสัญญาที่เราปรับปรุงเนี่ยก็มุ่งเน้นถึงการตกลงเรื่องวิธีการ แล้วก็กำหนดเรื่องของข้อบังคับซึ่งเป็นเหมือนกระบวนการขั้นตอนแล้วก็วิธีพิจารณาที่จะใช้ ในยามที่เกิดข้อพิพาทขึ้นมาแล้วจริงๆนะครับ จากตัวอย่างที่1นะครับ เรามาดูตัวอย่างที่2กันอีกสักนิดนะครับก็จะเป็น ตัวอย่างข้อสัญญาที่มีข้อความยาวขึ้นนะครับ เรามาดูใน ข้อ1กันก่อนนะครับก็จะบอกว่า อยู่ในเรื่องของกฎหมายที่ใช้บังคับและการระงับข้อพิพาท อันนี้ก็อาจจะเป็นสไตล์วิธีการร่างข้อสัญญาทำนองนี้นะครับที่อาจจะผสมรวมกันระหว่างข้อสัญญาที่ระบุกฎหมายที่ใช้บังคับซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น governing law หรือว่า applicable law เนี่ยนะครับ แล้วรวมกับเรื่องของการระงับข้อพิพาทให้อยู่ในข้อสัญญาข้อเดียวกันนะครับเพราะว่า เหตุผลหลักๆที่มีการกำหนดกฎหมายที่ใช้บังคับเนี่ย ก็เพื่อจะใช้ในยามที่เกิดข้อพิพาทขึ้นมานะครับก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า ในหลายๆสัญญาเนี่ยก็จะกำหนดให้อยู่ในข้อเดียวกันนะครับ ในส่วนข้อ1เนี่ย ก็จะไม่ค่อยมีความ สลับซับซ้อนแล้วก็ตรงไปตรงมานะครับก็บอกว่า สัญญานี้เนี่ย ให้อยู่ใต้บังคับแล้วก็ตีความตามกฎหมายของประเทศไทยก็ไม่มีอะไรที่พิสดารนะครับ แต่มาดูในข้อ2นะครับ ที่บอกว่าการเรียกร้องข้อพิพาทหรือความเห็นต่างใดๆ ที่เกิดขึ้นจากหรือเกี่ยวเนื่องใดๆกับสัญญานี้นะครับรวมทั้งข้อพิพาทหรือความเห็นต่างเกี่ยวกับการมีอยู่การก่อรูปขึ้นการสิ้นสุดลง ความหมายหรือผลบังคับของสิ่งดังกล่าว ให้นำสู่การพิจารณาตัดสินโดยอนุญาโตตุลาการในประเทศไทย ภายใต้กฎของการอนุญาโตตุลาการของสถาบันอนุญาโตตุลาการไทย ตามพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการไทยพ.ศ. 2545 และการแก้ไขเพิ่มเติมของพรบนี้นะครับ ภาษาของการอนุญาโตตุลาการให้ใช้ภาษาไทย ศาลอนุญาโตตุลาการให้ประกอบด้วยอนุญาโตตุลาการ3คน ให้ศาลอนุญาโตตุลาการกำหนดและจัดสรรค่าฤชาธรรมเนียม ของกระบวนพิจารณาของอนุญาโตตุลาการนะครับ ก็ข้อความต่อไปจนจบ ท่านอ่านดูข้อความ ยาวๆเนี่ยนะครับแล้วไม่ทราบว่านึกตามหรือว่าคิดถึงประเด็นปัญหาอะไรบ้างไหม จากข้อความที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยข้อความตอนต้นก็อาจจะเหมือนข้อความในตัวอย่างที่1นะครับก็เป็นข้อความเบสิกพื้นฐานว่าเวลาเกิดการเรียกร้อง เกิดข้อพิพาทและเกิดปัญหาใดๆก็แล้วแต่ ที่เกิดขึ้นจากสัญญาเนี่ยนะครับก็จะหากำหนดวิธีการเรื่องการระงับข้อพิพาทละ เพียงแต่ข้อความบางคำนะครับ อาจจะฟังแล้วสะดุดนิดนึงในแง่ของความเป็นภาษาไทยนะครับเพราะว่า พอจะเดาได้แหละครับว่า มันเป็นข้อความที่แปลมาจากต้นฉบับภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็มาใช้เป็นภาษาไทยนะครับแต่ลองมาดูข้อความที่มีข้อสังเกตเป็นพิเศษดีกว่านะครับสำหรับในแง่มุมของเรื่องกระบวนการอนุญาโตตุลาการนะครับ ข้อความส่วนแรก ที่เป็นข้อสังเกตพิเศษนะครับก็คือว่า ข้อความที่บอกว่าให้นำสู่การพิจารณาตัดสิน โดยอนุญาโตตุลาการในประเทศไทย ข้อความส่วนนี้ยังไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าก็พอจะเห็นได้จากข้อความนะครับว่าเจตนาของคู่สัญญาเนี่ย ถ้าเกิดมีข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับ ก็ยังประสงค์ที่จะให้ใช้วิธีการอนุญาโตตุลาการเนี่ย ในการระงับข้อพิพาท แล้วก็ระบุสถานที่ดำเนินกระบวนพิจารณาไว้ด้วยนะครับว่าให้ทำในประเทศไทย แต่ข้อสังเกตที่สำคัญเนี่ยจะอยู่ในข้อความถัดมานะครับ ที่บอกว่า ภายใต้กฎ ของการอนุญาโตตุลาการ ของสถาบันอนุญาโตตุลาการไทยนะครับ อันนี้ ถ้าเกิดท่านที่พอจะคุ้นเคยกับ กระบวนการอนุญาโตตุลาการในประเทศไทยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ชื่อที่บอกว่าสถาบันอนุญาโตตุลาการไทยเนี่ยไม่มีอยู่นะครับเพราะว่าชื่อแต่ละสถาบันแต่ละหน่วยงานเนี่ย ก็จะมีชื่อแตกต่างกันแล้วก็มีชื่อเฉพาะตัวเองแต่ที่สำคัญก็คือว่า ไม่มีสถาบันไหนณขณะนี้นะครับอย่างน้อยที่สุดในอนาคตเราก็ไม่ทราบนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดณขณะนี้เนี่ยไม่มีสถาบันที่ชื่อว่าสถาบันอนุญาโตตุลาการไทยนะครับ แต่ชื่อในภาษาอังกฤษอาจจะมีข้อความที่คล้ายๆกันนะครับแต่บังเอิญว่า ข้อสัญญาข้อนี้ เป็นข้อสัญญาในฉบับภาษาไทยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยถ้าท่านดู Thai Arbitration Institute ก็อาจจะมีคำว่าไทยอยู่นะครับแต่พอเป็นชื่อภาษาไทยเนี่ยมันไม่มีชื่อนี้โดยตรงนะครับ ส่วนที่บอกว่าเป็นกฎของการอนุญาโตตุลาการอันนี้ก็อาจจะ เป็นคำที่ถอดความแปลมาเหมือนกันนะครับ แต่จริงแล้วคำที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการใช้ข้อบังคับซะมากกว่านะครับ จากข้อสังเกตข้อนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ท่านจะ สังเกตได้ก็คือว่าจากปัญหาของข้อสัญญาข้อนี้นะครับ พอเรื่องของกฎของการอนุญาโตตุลาการเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่า rules of arbitration นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็เป็นคำในภาษาไทยใช้คำว่าข้อบังคับอนุญาโตตุลาการจะ สอดคล้องแล้วก็ตรงกันมากกว่านะครับ แต่ว่าในส่วนที่บอกว่า ตามกฎของการอนุญาโตตุลาการของสถาบัน อนุญาโตตุลาการไทยนะครับ อันเนี้ยจริงๆแล้วข้อความที่มันไม่ค่อยชัดเจนจาก ตัวข้อสัญญานะครับก็คือว่าการดำเนินกระบวนการอนุญาโตตุลาการตามข้อสัญญาข้อนี้ ตกลงว่าจะใช้กระบวนพิจารณาตาม ข้อบังคับของที่ใดที่หนึ่งสักแห่งหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าจะต้องการให้ดำเนินไปตามกฎหมายว่าด้วยอนุญาโตตุลาการนะครับ เพราะว่าผลเนี่ยมันมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บอกว่า ดำเนินกระบวนการอนุญาโตตุลาการตาม กฎหมาย ซึ่งจริงๆแล้วข้อสังเกตประการหนึ่งคือข้อสัญญาข้อนี้ เขียนชื่อกฎหมายไม่ถูกนะครับเพราะใช้คำว่าพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการไทยพ.ศ. 2545เนี่ย จริงๆแล้วชื่อที่ถูกเนี่ยจะต้องเป็นพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการพ.ศ. 2545 เท่านั้นนะครับ แต่ข้อสำคัญก็คือว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ ในสัญญา เกิดกำหนดว่าให้ใช้ กระบวนการอนุญาโตตุลาการเนี่ย ตามพรบอนุญาโตตุลาการปี 2545 ผลเนี่ยตามมาก็คือว่าจริงๆแล้วกระบวนการอนุญาโตตุลาการอันนั้นเนี่ย เป็นกระบวนการอนุญาโตตุลาการแบบเฉพาะกิจ หรือว่า ad hoc arbitration ที่เราเคยพูดถึงไปแล้วนะครับ ไม่ได้ ใช้กระบวนการอนุญาโตตุลาการแบบสถาบันนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยการที่เขียนข้อความหรือว่า กำหนด ข้อสัญญาไว้นะครับ ก็คงต้อง ชั่งใจให้ชัดเจนซะก่อน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความต้องการของคู่สัญญาเนี่ย ต้องการจะใช้ กระบวนการอนุญาโตตุลาการแบบไหนกันแน่ เป็นแบบเฉพาะกิจหรือว่า ad hoc หรือว่าจะใช้กระบวนการอนุญาโตตุลาการแบบสถาบันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าใช้ กระบวนการอนุญาโตตุลาการแบบสถาบันเนี่ย การที่อ้างอิงถึงตัวกฎหมายเนี่ยจริงๆก็จะไม่ค่อยเป็นส่วนที่มีความจำเป็นนักนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ คือข้อความที่บอกว่าให้ศาลอนุญาโตตุลาการประกอบด้วย อนุญาโตตุลาการ3คน จริงๆวัตถุประสงค์ของข้อความตอนนี้นะครับ ก็คงจะมุ่งหมายถึงเรื่องของจำนวนอนุญาโตตุลาการนะครับว่าต้องการให้มี3คนละนะครับ เรื่องของจำนวนเนี่ยไม่มีปัญหานะครับจริงๆข้อสังเกตส่วนนี้ จะเป็นเรื่องของการใช้ข้อความซะมากกว่านะครับ ที่เขียนบอกว่า ศาลอนุญาโตตุลาการเนี่ยเข้าใจว่า ผู้ร่างนะครับก็คงจะแปลมาจากภาษาอังกฤษอีกเช่นกันนะครับ คือภาษาอังกฤษในบาง หน่วยงานนะครับเขาใช้คำว่า Court of Arbitration นะครับอย่างเช่นของสภาหอการค้านานาชาติหรือว่า ICC เนี่ย จะใช้ว่า ICC Court of Arbitration นะครับ เขาก็เลยแปลมาเป็น คำในภาษาไทยว่าศาลอนุญาโตตุลาการนะครับแต่จริงๆแล้วเวลาที่เราพูดถึง อนุญาโตตุลาการว่ามี1คน3คนอะไรก็แล้วแต่ ความหมายจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดูเทียบกับ ถ้อยคำใน กฎหมายนะครับคือในพระราชบัญญัติอนุญาโตตุลาการปี 2545 เนี่ยจริงๆแล้วคำที่ถูกเนี่ยมันควรจะใช้คำว่าคณะ อนุญาโตตุลาการ จะตรงกว่านะครับ เพราะฉะนั้น จากข้อความตรงนี้ถ้าเกิดเราปรับแก้ให้มัน สอดคล้องกับบริบทในประเทศไทยสอดคล้องกับ คำที่ใช้ในกฎหมายไทยนะครับ ก็ควรจะต้องเปลี่ยนจากคำว่าศาลอนุญาโตตุลาการเนี่ยให้เป็นคำว่าคณะอนุญาโตตุลาการนะครับจะสอดคล้องกว่าส่วนเรื่องกำหนดให้มี3คนอันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะเป็นเรื่องของการกำหนดจำนวนตามปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าข้อความส่วน ถัดไปจากนั้นนะครับ ก็จะมีการพูดถึงว่าให้ศาลอนุญาโตตุลาการ กำหนดและจัดสรร ค่าฤชาธรรมเนียม ของกระบวนพิจารณาของอนุญาโตตุลาการ รวมทั้งค่าฤชาธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายของทนายความ ไว้ในคำพิพากษาชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการนะครับ จริงๆแล้วข้อสังเกตสำหรับข้อความตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของ ถ้อยคำหรือว่า wording ซะมากกว่านะครับ ที่สำคัญที่ท่านอาจจะ พอสังเกตเห็นได้ไม่ยากนะครับ ก็คือส่วนที่บอกว่าคำพิพากษาชี้ขาดนะครับ ว่าจริงคำศัพท์ของการที่บอกว่า คำวินิจฉัยของคณะอนุญาโตตุลาการเนี่ยนะครับ เราจะเรียกเป็นคำชี้ขาดนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงคำพิพากษา ปกติแล้วความหมายมันมักจะหมายถึงคำวินิจฉัยคำตัดสินของศาลซะมากกว่า แต่เนื่องจากตอนนี้ เรากำลังพูดถึงใน บริบทของอนุญาโตตุลาการนะครับเพราะฉะนั้นคำที่มันจะ เหมาะสมกว่าเนี่ยมันควรจะเป็นคำว่าคำชี้ขาดนะครับ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เห็นข้อความ สีแดงๆนะครับที่บอกว่าจัดสรรค่าฤชาธรรมเนียมนะครับ พอบอกว่าจัดสรรเนี่ยมันเหมือนกับการแบ่งปันนะครับ แต่จริงแล้วนัยยะของข้อความตอนนี้ มันเป็นเรื่องของภาระและก็ความรับผิด เกี่ยวกับค่าฤชาธรรมเนียมซะมากกว่า นะครับ ว่าถ้าเกิด อนุญาโตตุลาการ วินิจฉัยไปจนสุดท้ายแล้วนะครับจะให้ใครแพ้ให้ใครชนะนะครับ อาจจะต้องการกำหนดเรื่องของภาระความรับผิดเกี่ยวกับค่าฤชาธรรมเนียมที่เกิดขึ้นนะครับค่าป่วยการค่าธรรมเนียมค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้น ว่าใครหรือคู่ความฝ่ายไหนเนี่ย ควรจะเป็นคนที่ รับผิดชอบนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าจัดสรรเนี่ยจริงๆในความหมายตรงนี้นะครับก็อาจจะสื่อไม่ค่อยตรงนักนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะปรับแก้ข้อความนะครับคล้ายๆกับข้อความก่อนหน้านี้นะครับ ในส่วนที่บอกว่าศาลอนุญาโตตุลาการใช่ไหมครับ ก็เราก็ปรับเหมือนเมื่อสักครู่ได้ว่าเปลี่ยนเป็นให้คณะ อนุญาโตตุลาการแทนนะครับ ส่วนข้อความที่บอกว่าจัดสรร ค่าด้วยชาธรรมเนียมนะครับ อันนี้ก็แก้ไขได้ไม่ยาก ก็เปลี่ยนเพียงแค่ว่าเป็นกำหนดภาระและความรับผิดนะครับในค่าด้วยชาธรรมเนียมแทนนะครับก็จะเป็นถ้อยคำที่อาจจะเหมาะสมมากกว่าคำว่าจัดสรรนะครับเพราะอย่างที่เรียนก็คือว่ามันเป็นเรื่องของการกำหนดภาระความรับผิดซะมากกว่านะครับว่าสุดท้ายเนี่ย จะให้ฝ่ายเดียวรับผิดชอบไปทั้งหมดหรือว่าจะแบ่งกันคนละครึ่งหรือจะแบ่งกันอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของการปรับแก้เรื่องของคำชี้ขาดถูกไหมครับ ที่มีคำว่าคำพิพากษาชี้ขาดอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะครับว่าคำศัพท์ที่มันควรจะใช้มากกว่าเนี่ยก็คือเป็นคำชี้ขาดนะครับเพราะฉะนั้นข้อความที่ท่านเห็นบนหน้าจอเนี่ยก็คือข้อความที่เราสามารถเอามาปรับปรุงนะครับเพื่อให้มีข้อความที่ชัดเจนและก็เหมาะสมกับตัวบทกฎหมายมากกว่านะครับ มาดู ในข้อต่อในส่วนต่อมานะครับ ถ้าเกิดบอกว่าในข้อ2เมื่อสักครู่นะครับ จาก ย่อหน้าที่2ทั้งหมดนะครับที่มีข้อสังเกตหลายๆข้อเนี่ยจริงๆแล้วข้อสัญญาเมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าเราปรับ ให้มันมีความกระชับมากขึ้นนะครับจริงๆแล้วข้อสัญญาข้อที่2เนี่ย เขียนสั้นๆง่ายๆอย่างที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับว่า ข้อพิพาทหรือข้อขัดแย้งหรือข้อเรียกร้องใดๆซึ่งเกิดขึ้นจากหรือเกี่ยวเนื่องกับสัญญานี้นะครับ รวมถึงปัญหาการผิดสัญญาการเลิกสัญญาหรือความสมบูรณ์ของสัญญานี้นะครับ ให้ทำการวินิจฉัยชี้ขาดโดยการอนุญาโตตุลาการ ตามข้อบังคับอนุญาโตตุลาการของสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานศาลยุติธรรมอันนี้ก็จะ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าใช้ข้อบังคับ ของสถาบันไหนนะครับ แล้วก็ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายพรบอนุญาโตตุลาการอย่างที่คุยเมื่อสักครู่เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นนะครับ ส่วนที่บอกว่าซึ่งใช้บังคับในขณะที่มีการเสนอข้อพิพาทเพื่อการอนุญาโตตุลาการนะครับอันนี้ก็ให้มีความ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับว่าข้อบังคับอาจจะมีอยู่หลายเวอร์ชันอาจจะมีการแก้ไขปรับปรุงหลายๆครั้งนะครับแต่สุดท้ายข้อบังคับที่มันมีผลใช้บังคับเนี่ยควรจะเป็นข้อบังคับที่ใช้อยู่จริงๆในขณะที่เกิดข้อพิพาทเรื่องนั้นนะครับ แต่ว่าข้อสัญญาที่เป็นตัวอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยมีความน่าสนใจเพิ่มเติมอีก จุดหนึ่งนะครับ คือนอกจากส่วนที่เป็น ข้อสัญญาเกี่ยวกับการกำหนด เรื่องของกระบวนการอนุญาโตตุลาการแล้วนะครับ ข้อน่าสนใจนะครับอีกข้อหนึ่งอยู่ในย่อหน้าที่3นะครับ ที่บอกว่า ผู้รับจ้าง จะต้องปฏิบัติงานตามสัญญานี้ต่อไปนะครับแม้ในกรณีที่มีข้อพิพาทข้อขัดแย้งหรือข้อเรียกร้องใดๆ หรือระหว่างการเจรจาตกลงหรือระหว่างขั้นตอนการระงับข้อพิพาทใดๆนะครับ โดยจะใช้เป็นข้ออ้าง ในการหยุดงานไม่ได้เด็ดขาด เว้นแต่ได้รับอนุมัติเป็นหนังสือจากผู้ว่าจ้างนะครับ อันนี้เนี่ย ก็คงจะพอคาดเดาได้ประการหนึ่งนะครับว่า ตัว ข้อสัญญาข้อนี้ น่าจะอยู่ในสัญญาที่เป็นโครงการก่อสร้างสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่พอเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วเนี่ย หลายๆ ครั้ง ถึงแม้ว่าจะมีข้อโต้แย้งมีข้อพิพาทกันอยู่ ระหว่างผู้ว่าจ้าง กับผู้รับจ้างนะครับ แต่ด้วยความที่ งานหรือโครงการเนี่ย มันมีความจำเป็นต้องเดินต่อถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่างานหรือโครงการที่กำลังทำอยู่เนี่ยอยู่ๆพอเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วต้องหยุดชะงัก รอให้คณะอนุญาโตตุลาการวินิจฉัยชี้ขาดเสร็จ ซึ่งอาจจะมีประเด็นปัญหาต้องไปศาลด้วยมันก็ย่อมใช้เวลาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกี่เดือนหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย ที่แน่ๆคือมันจะกระทบถึงงานหรือโครงการที่กำลังก่อสร้างอยู่ ซึ่งผลที่ตามมาเนี่ย มันอาจจะมีผลตามมามากมายนะครับอย่างเช่นที่สำคัญก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายในการก่อสร้าง ค่าวัสดุก่อสร้างมันอาจจะเพิ่มสูงขึ้นไปก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเหล็กค่าปูนอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้ ตัวข้อสัญญา แล้วก็คู่สัญญาโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้ว่าจ้างเนี่ย ก็เลยอาจจะจำเป็นต้องอยากกำหนดไว้ว่าแม้ว่าจะมีปัญหาเกิดขึ้น แม้ว่าจะมี ข้อพิพาทมีความขัดแย้งเกิดขึ้นเนี่ย แต่เหตุที่มันเกิดความขัดแย้งเกิดข้อพิพาทอันนี้ ก็ไม่ใช่เหตุ ที่ผู้รับจ้างจะใช้มาอ้างในการที่หยุดการปฏิบัติงาน ถามว่ามีปัญหามีความขัดแย้งมีข้อพิพาทเกิดขึ้นก็ไประงับตามกระบวนการที่ควรจะเป็นนะครับ แต่ว่างานเนี่ยก็ควรต้องทำต่อไปนะครับอันนี้ก็ เป็น ข้อที่น่าสนใจจากตัวอย่างนี้นะครับซึ่งการจะมีหรือไม่มีหรือว่ากำหนดแบบไหนเนี่ย ก็คงแล้วแต่ความจำเป็นในแต่ละสัญญาในแต่ละธุรกรรมนะครับ ในตัวอย่างถัดมานะครับตัวอย่างถัดมาจะกระชับสั้นๆกว่านะครับก็คือว่า ในกรณีมีข้อพิพาทเกิดขึ้นเกี่ยวกับสัญญานี้นะครับ คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายตกลงให้ดำเนินการชี้ขาด โดยวิธีอนุญาโตตุลาการนะครับ โดยสถาบันอนุญาโตตุลาการสำนักงานระงับข้อพิพาทศาลยุติธรรมนะครับจริงๆก็สัญญาข้อนี้ ปัญหาอาจจะไม่ได้ซับซ้อนมากนักนะครับเป็นเรื่องของ การระบุชื่อ ของหน่วยงาน มากกว่านะครับเพราะว่าสำนักงานระงับข้อพิพาทศาลยุติธรรมนะครับจริงๆตั้งแต่เดิมมันก็ไม่เคยมี หน่วยงานชื่อนี้นะครับ คือถ้าจะมีก็มีชื่อว่าสำนักระงับข้อพิพาทสำนักงานศาลยุติธรรม แต่จริงแล้วชื่อที่ว่าสำนักงานระงับข้อพิพาทศาลยุติธรรมเนี่ยไม่เคยมีอยู่นะครับ แต่นี้อาจจะเป็นด้วยความเข้าใจ คลาดเคลื่อน หรือว่าตอนที่มีการร่างสัญญาเนี่ย <coughs> อาจจะไม่ได้มีการตรวจสอบให้รอบคอบนะครับ ซึ่งตัวอย่างทั้งหมดที่เรานำมาคุยกันเนี่ยไม่ใช่ว่า ผมแต่งโจทย์ขึ้นมาเองเพื่อให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับแต่ว่าเป็นข้อสัญญาที่เราพบเห็นจริงๆจากบรรดาข้อพิพาทต่างๆที่มีการนำเข้ามาสู่กระบวนการ อนุญาโตตุลาการที่สำนักงานศาลยุติธรรมของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างใน ส่วนแรกนะครับใน EP ที่ 4 ของเรานะครับก็คิดว่าจาก 3 ตัวอย่างเนี่ย ท่านคงจะพอเห็นประเด็นปัญหาที่น่าสนใจแล้วก็ ที่สามารถเอาไว้ใช้ปรับปรุงได้นะครับ ก็ ในส่วนบทเรียนตอนนี้จากข้อสัญญาอนุญาโตของจริงนะครับ ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับเพียงแต่ว่าในส่วนของ EP ที่ 4 ก็ขอ หยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแต่ว่า ในตอนต่อไปใน EP ที่ 5 นะครับเราก็จะมีตัวอย่างที่เป็นบทเรียนจาก ข้อสัญญาอนุญาโตตุลาการที่เราพบเห็นมานะครับนำมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็นำมาพูดคุยกันต่อไปใน EP ที่ 5 สำหรับตอนนี้นะครับก็ขออนุญาตสวัสดีไว้เพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ